ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอคะแนนความสามารถเด็กปืนในบ้านไว้ใจได้ ปืนใหญ่ระบายอารมณ์เปิดบ้านอัดนักบุญยับ 3-0 สโบโรบอทคำนวณสถิติบอลด้วยระบบ AI แม่นยำปลอดภัย ไม่ต้องนั่งเฝ้า แอดไลน์ได้ที่ @sborobot หรือศึกษาเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ รายการพรีเมียร์ลีก 2021-2022 อาร์เซนอล 3 เซาแธมป์ตัน 0 อารอนแรมสเดล 8 คะแนน ต้นเกมแรมสเดลต้องออกแรงเซฟอยู่ 2-3 ครั้ง แม้ว่าจะเป็นการยิงนอกกรอบแต่ก็ถือว่าป้องกันได้ดี เกือบจะได้แอสซิสต์จากจังหวะเตะบอลยาวไปให้กับมาร์ติเนลลี่ ครึ่งหลังก็ยังต้องออกแรงอีก 3 ครั้ง เก็บคลีนชีทได้เพิ่มอีกนัด เบนไวท์ 6.5 คะแนน มีปัญหาในช่วง 15 นาทีแรกที่ถูกเซาท์แฮมป์ตันกดดันอย่างหนัก หลังจากนั้นส่วนใหญ่ไว้ก็เก็บกินได้ไม่ยาก โดยเฉพาะอดัมอาร์มสตรองเจ็บไป เกมรุกเซาท์แฮมป์ตันอ่อนลงอย่างเห็นได้ชัด กาเบรียลมากันเยส 7 คะแนน โดนใบเหลืองเร็วตั้งแต่นาทีที่ 3 ของเกม ทำให้ต้องเล่นด้วยความระมัดระวัง แต่กาเบรียลรักษาเนื้อรักษาตัวได้ดี มีปัญหาเล็กน้อยกับบอลยาวจากแนวลึกอยู่บ้าง กาเบรียลเป็นคนที่ขึ้นโขกลูกเตะมุมให้ทีมหนีห่าง 3-0 ก่อนที่เขาจะถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วง 20 นาทีสุดท้าย ทาคิโร่โทมิยาสุ 7 คะแนน เกมรับก็ถือว่าถูกทดสอบอยู่พอสมควรกับตัวริมเส้น และแบ็คของเซาท์แฮมป์ตันที่มีความเร็วทั้งคู่ แต่โทมิยาสุก็ยังรับมือได้ดีจังหวะตัวต่อตัวผ่านเขายาก คีแรนเทียนี่ 6.5 คะแนน นัดก่อนก็ทำแอสซิสต์ได้ นัดนี้เทียนี่ก็ทำได้อีก1แอสซิสต์จากจังหวะที่เปิดไปติดบล็อก แต่เขาตามเข้าไปหม่งกลับเข้ากลางให้โอเดการ์ดสอดขึ้นมาหม่งลูก2ให้กับทีม เกมรับทางฝั่งเทียนี่ไม่ค่อยถูกทดสอบสักเท่าไหร่ โทมัสปาเต้ 6.5 คะแนน กับประตูแรกของทีมปาเต้ก็มีส่วนในการช่วยแกะเพรสซิ่งจนเปิดพื้นที่ว่างทางกราบขวาให้กับทีมได้ การขึ้นเกมปาเต้แทบไม่เสียเลย มีจังหวะกล้าพาบอลลุยขึ้นมาให้เห็นอยู่หลายครั้ง โดยรวมแล้วเป็นเกมที่ดีของปาเต้ในรอบหลายๆนัด กรานิตชาก้า 6 คะแนน ครึ่งแรกมีจังหวะจ่ายบอลเสียง่ายๆ ในแดนตัวเองไม่ต่ำกว่า 3-4 ครั้ง การเล่นของชาก้าก็ยังดูสับสน ไม่รู้ว่าเร่งให้ชาก้าคืนสนามเร็วเกินไปหรือเปล่า เพราะโลกองก้าก็ยังทดแทนได้ ครึ่งหลังดูดีขึ้นมาเล็กน้อย ความผิดพลาดน้อยลง บูคโยซาก้า 7.5 คะแนน เป็นคนลากเข้าไปแอสซิสต์ให้ลากาเซตยิงประตูลูกแรกให้กับทีม ท้ายครึ่งแรกซาก้ามีโอกาสได้เดี่ยวกับประตู แต่ยิงไปติดเซฟ แต่จังหวะนี้เลือกจ่ายให้ลากาที่อยู่ในตำแหน่งดีกว่า น่าจะเป็นสกอร์ได้ไม่ยาก ได้สับไกลในกรอบอีกครั้งแต่ก็ไปชนเสาอีก ท้ายเกมได้ยิงอีก แต่ก็ฉลับหลุดเสาไป กาเบรียล มาติโนลี่ 7.5 คะแนน ปูดป้าทีเดียวสำหรับการลากตะลุยขึ้นหน้าของมาติโนลี่ได้บอลแต่ละทีก็สามารถกดดันแบ็คของทีมนักบุญได้ตลอดและเกือบมีชื่อเป็นคนทำประตูได้ด้วยแต่ลูกยิงนอกกรอบของมาตี้ไปชนเสาแต่ก็ได้1แอสซิสต์จากลูกเตะมุม มาร์ติน โอเดการ์ด 7.5 คะแนนยิงประตูได้3นัดติดต่อกันเข้าไปแล้วสำหรับโอเดการ์ดเกมนี้เข้าทะยานขึ้นมาโขกให้ทีมขยับหนีห่างเป็น 2-0 วันนี้โอเดการ์ดหาพื้นที่ว่างหน้ากรอบเขตโทษได้ดีสร้างโอกาสให้ทีมได้ลุ้นประตูอยู่หลายครั้งแต่ก็มีการแทงบอลทะลุช่องที่หลายครั้งก็ยังไม่เข้าใจกับเพื่อนร่วมทีมอเล็กซองลากาเซต7คะแนนได้โอกาสสตาร์ตตัวจริงเป็นเกมที่2ติดต่อกันหลังจากโอบาเมย็องไปทำผิดวินัยสโมสรจนถูกถอดชื่อออกจากทีมและเป็นลากาที่จบด้วยความเฉียบคมให้ทีมนำ1-0 จากรูปเกมต้นเกมที่ดูเป็นรองเซาท์แฮมป์ตันด้วยซ้ำการทำหน้าที่ของลากาเซตวันนี้ทำได้ดีเลยการเก็บบอลพักบอลเชื่อมเกมกับเพื่อนค่อนข้างลงตัวเลย ตัวสำรองร็อบโฮลดิ้ง6คะแนนนาทีที่69แทนกาเบรียล ร้างสนามไปนานพอสมควรลงมาในช่วง20นาทีสุดท้ายเพื่อเซฟใบเหลืองให้กาเบรียลโฮลดิ้งลงมาแล้วเกมรับปั่นป่วนทีเดียวในช่วง5นาทีแรกๆแซมบี้โลกองกาไม่มีคะแนนนาทีที่80แทนชากานิโคล่าเปเป้ไม่มีคะแนนนาทีที่82แทนลากาเซต พอใจทีมยิงได้แล้วไม่ผ่อนบทสัมภาษณ์อาร์เตต้าหลังเกมเปิดบ้านถล่มเซาท์แฮมป์ตัน 3-0 มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลให้สัมภาษณ์หลังเกมที่เปิดบ้านเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันได้ 3-0 เป็นการพาทีมกลับมาเก็บชัยชนะได้อีกครั้งหลังพลาดท่าแพ้มา2เกมติดต่อกันเมื่อสัปดาห์ก่อน พูดถึงรูปเกมที่เกิดขึ้นในช่วง15นาทีแรกของเกมเราเล่นด้วยความประมาทเราทำเสียบอลง่ายๆอยู่ 2-3 ครั้งและเราไม่สามารถควบคุมเกมได้เลยหลังจากนั้นผมคิดว่าเราเริ่มจับจังหวะการเล่นของตัวเองได้เราทำประตูที่ดีและหลังจากนั้นเราเริ่มที่ควบคุมเกมได้ดีขึ้นเรื่อยๆหลังจากพักครึ่งนักเตะพยายามที่จะเดินหน้าทำเกมบุกต่อผมคิดว่าเราทำได้ดีและเราสร้างโอกาสยิงประตูได้มากมาย ดังนั้นโดยรวมและหลังจากที่แพ้มาผมคิดว่าเป็นฟอร์มการเล่นที่ดีและเป็นผลการแข่งขันที่ดีเช่นกัน โอบาเมย็องที่พลาดลงเล่นในเกมนี้ มันเป็นเรื่องของการผิดทางวินัยและนั่นเป็นเหตุผลทำไมเขาถึงถูกตัดชื่อออกจากทีม โอบาเมย็องยังจะได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมต่อไปหรือไม่ มาพูดถึงเกมกันเถอะผมพยายามอธิบายว่าเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้นและผมได้บอกแบบตรงไปตรงมาผมไม่มีอะไรอื่นที่จะพูดแล้วเกี่ยวกับเรื่องนี้ผมพยายามให้ความสนใจไปที่ฟอร์มการเล่นของทีมและคุณภาพในสนาม อาร์เซนอลควรที่จะชนะด้วยสกอร์มากกว่านี้ ใช่เรามีประตูที่โดนยกเลิกเรามีโอกาสทองอีก2ครั้งที่จะทำประตูได้มากกว่านี้แต่ผมมีความสุขกับการเก็บคลีนชีตของทีมได้เช่นกัน หลังจาก 2-3 เกมที่ผ่านมาเราเสียประตูค่อนข้างเยอะ มันยอดเยี่ยมเสมอในการเก็บคลีนชีตได้ ผลงานของลากาเซตผมมีความสุขกับเขา เขาทำได้ทุกอย่างอย่างที่เราต้องการให้เขาทำในเกม ความเข้าใจในการหาพื้นที่ว่าง ความอันตรายในกรอบเขตโทษ เขาส่งผลกระทบให้เกิดขึ้นกับทีมได้ และผมพอใจกับเขามากๆ จังหวะประตูแรกของลากาเซตอย่างที่ผมบอกไปว่าเราเริ่มต้นด้วยความประมาทเราไม่สามารถที่จะแกะเพรสซิ่งออกมาได้เลย และเราจ่ายบอลเสียในพื้นที่อันตราย ซึ่งอาจโดนคู่แข่งลงโทษได้ เราหนีจากสถานการณ์ตรงนี้ด้วยการแสดงให้เห็นถึงระดับที่แตกต่าง เมื่อความมั่นใจเริ่มเพิ่มมากขึ้น เราเล่นกันได้ดีขึ้นเรื่อยๆ โอเดการ์ดยิงประตูได้ 3 นัดติดต่อกัน เขาควรที่จะยิงแฮตทริกได้ในเกมกับเอลตัน เขาวิ่งเข้าไปในกรอบเขตโทษมากขึ้น และตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่าทำไมเราถึงสนับสนุนให้เขาเล่นแบบนั้น กาเบรียลมีปัญหาบาดเจ็บหรือเปล่า ไม่เขาแค่มีใบเหลืองติดตัวอยู่ ดังนั้นผมเลยตัดสินใจเปลี่ยนเขาออก เกมต่อไปกับเวสต์แฮม มันเป็นเกมสำคัญในอีกไม่กี่วันข้างหน้ากับเวสต์แฮม และเรารู้ว่าพวกเขาทำผลงานได้ดีแค่ไหนในฤดูกาลนี้ มันเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเรากับเกมในบ้าน หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ